มมุติว่าเฮาอันนี้มันบ่ทันสุกบ่กินบ่ทันได้เห็นบ่
จอมเทือ
เฮาเอาไปจังไดบัดนี้
จอมน้ำอุ่น
ไปโอ้ไป
หรือว่า หรือว่าจะเอาใส่ทุ่งแบบนี้นี่แล้วก็เอาน้ำใส่ตากแดดก็ได้
โอ้ใส่ตากแดดน้ำเกลือบ่
เออน้ำเกลือ
จักมื้อจังค่อยกินได้บัดนี้
ตากแดดหมดมือบางเทื่อก็บ่หมดมือช่วยหนึ่งก็ได้กินแล้ว
กินแล้ว อันนี้บ่บ่สุกนี่โลจักเท่าไหร่โลจักพัน
โลสิบห้าพัน
สิบห้าพันอันสุกสิแพงกว่าบ่
สำคัญ
สำคัญบ่โอ้ยขอบใจครับ เดี๋ยวสิมาใหม่อยู่ปุ่นปัจจุบันนะอุ่ม กำลังสิไป ปากใต้แล้วก็ แก้มเท้า
โอ้นี่นี่ในมัน
เออ
ในมันกินบ่ได้
กินไม่ได้ อันนั้นต้องเอาตอนตักใบเขา
เอานี่ออก โอ้ในนี่ออกกินนวลมัน
เออกินนี่นี่นวลมัน
เอาที่บอกมันเลย
อืมลองเบิ่งสิเบิ่งรสชาติเป็นไง
เร็วๆสิ นึกว่าต้องล้างนิ้วกันนะ
เข้มน้ำนิ้ว
นัวเนาะ
นัว
นัวนัว
กินอื่นลงไปนี่ เกือบสิบวินาทีมันได้ก็หูว่ามัน เนาะ
นัวมันนัวน้ำหลุดเดียวออกมา
มันมันเข้ม
เริ่มนิ้วมือขวากันดูดนิ้วมือ
ๆเออ โอ้บรรยากาศ อยู่ แถวน้ำยา ขารถเบากำลังสิเข้าบ้านน้ำยา ไปเห็นหน่วยอันหนึ่งมันคือคล้ายๆกับ บักเกลือล่ะ แต่ว่าแต่ว่าทางมันนี่ต้องต้องค่อยๆไป บ้านน้ำยาบ ไปทางเขาหรือเปล่า เขาเขาเขา โอ้ฟัดตึกลึกตึกลึกเลย ฟัดตึกลึกตึกลึกเลยว้ายว้ายว้าย เป็น หมู่บ้านเล่าวสูง อยู่กลางเขาแถวๆนี้ ข้ามเขานี่เห็นหมู่บ้านเดียวมีหมู่บ้านเดียวเลย ทำเลขกันที่นี่แหละอยู่น้ำเขาสิ ทุกคนเพิ่นก็อยู่แตะไห้อันนี้เป็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้าน มันมีอ่ะ หมากอีหยังดำๆนะสงสัยมาหลายเที่ยว เที่ยวนี้สิลอง ลองถามเบิ่ง ว่าเป็นหน่วยอิหยัง เข้ามาในหมู่บ้านก็ระวังหน่อยหนึ่งหรือจักหน่อยหลายเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันทางบ่ดีมันก็จะค่อยเลียนล่ะ จะกี่ส่งลงมานี่โอ้ย เทิงสัตว์เลี้ยงหมูปงหมูป่าหมูกี้อิหยังไปพุ่นล่ะ หัวเมื่อนี่เดี๋ยวสิลองถามเบิ่ง อิหยังเขาขายอิหยัง บ่เคยเห็นจักเที่ย ลงมาเบิ่งบักข้อบัด มากี่หยังเกาะ
มะขอ เอาไหม
บักโอ้คือบักโกบ้านข่อยแท้
ไม่เคยกินว่ะ
บ่มันเป็นจังได
แม่ หมดแล้ว
สุกแล้วบ่นี่
เออ
ไปเอาทั้งเขาบ่ มันสุกแล้วบ่นี่
เออกินไหม
เขากินหยังมัน
กินอันเรื่องๆมานี่เนี่ย
โอ้อันเปียกนี่กินบ่ได้
กินไปได้
โอ้มันนึกว่าจะกินหน่วยได้โอ้ข่อยเห็นเพิ่นขายอยู่ทั้ง โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง มันเป็นรสชาติอันใดวะ
กินได้นี่
ฝาดบ่
มัน
มันบ่ ขายยังไงนี่ขาย
โลสามพัน
ฮะ
โลสามพัน
โลหนึ่งสามพันนี่บ่โลหนึ่งอะ
บ่ฮะ
อันนี้เท่าไหร่นี่ สิบพันบ่เดี๋ยวเราขอซิมมันกันเด้อ ไม่สุกแล้วมันบ่
อันนี้สุกแล้วมันนี้มันน้อยดิบแต่มันสุก
อันดิบอยู่ค่าต้นกับเป็นจังซี่บ่
เออ
ถ้าสุกแล้วเป็นจังซั่น
สุกแล้วเอามาอ้อมแล้วเป็นสุก
โอ้ บักหยังเกาะเกินบักกอ
มะขอโลเขาได้เกาะ
บักกอคือบักกอยาย
มะขอมะขอ มะคอ
บักข้อข่อยบ่
สิไหม
ข่อยบ่เคยเห็นผลไม้แปลกๆฮะ
เขาเอิญมะคอเขาเอิญเขาเอิญมะคอเขียว
บักข้อเขียวเอากินไปมันอีหลีตอนละเนาะ
ด้วย เอออันนี้นี่กินนี่แม่ยักแสะสีมแล้วเลยนี่นะ
เอออันนี้มันสุกแล้วมันบ่เนี่ย
เอาสีมดูเอออันนี้สุกแล้ว ซื้อไหม อันนี้เขาต้องไปใส่น้ำแล้วก็ใส่หุ่งยางตักแดดไว้
ตากแดดไว้มันค่อยสุกบ่
ด้วย
มันค่อยบ่ฝาด
เออแล้วมันจึงเลมจึงไปตะกิน
โอ้บักข้อที่
เอาว่า อันนี้เขาเจ้าเห็ดมาแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้เขาเจ้าเห็ดสุกแล้วนะ
แช่แช่แช่น้ำมาแล้วมันบ่เนี่ย
เอออันนี้ใส่น้ำมาแล้วมา
อันนี้เขาต้องเอาไปแช่อีกเนาะ
เอออันนี้เจ้าเอานี่ไปจะต้องไปแซ่
ต้นมันเป็นไงต้นมัน
ต้นมันคือต้นมะพร้าว
ถือต้นมะพร้าวเนี่ยบ่
นี่นี่
โอ้นั่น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 ต้นมัน เดี๋ยวเดี๋ยวคือต้นมะพร้าววะติ
โหลอะไรเกาะ โลสองพัน
โอ้น
เป็นโหลสิบพันนะ โลสิบพัน
โลสิบพัน
อันนี้โลสองพัน
เดี๋ยวข่อยลองเบิ่งจากสิบพันก่อน
เดี๋ยวนี้นะ ให้อันเอาให้ จัก ห้าโหล
เอาไปเอาไปกินได้เลยเห็นบ่เนี่ย
นี่นี่เอาบอต้องเอาไปใส่น้ำถือค่อยวางหั่น
บ่อันนั้นเขาไปกินได้เลย
เอออันนี้ซื้ออันนี้ไปกินได้เลย
โอ้มันตัวเนาะเออของเขาก็ตัวเดี๋ยว
เซฟ ไปกินกับข้าวกับเซฟ
กินกับเขาเนี่ยบ่คือใบบักตูมเนี่ยบ่
เออ
โอ้
ไปใส่เกลือ ใบแล้วก็มาเกลือก็เอาเกลือใส่มาอัน น้ำตาลก็เอาน้ำตาลใส่
เจ้สมักหวานกับน้ำตาลใส่
ด้วย
อันนี้พอท่านสุกเนาะ
อันนี้บทุกเอาไปเฮ็ดเอง
ขามเขาขามเขาลูกนี่มากเขาเอิ้นเขาอย่างนี่ผู้ผู้อย่าง
น้ำยาบอันเนี้ย
ผู้น้ำหยาบ
หูหูคุณเหียง
ผู้ขุนเมี่ยง
คุณเหียง
ขุนเพียง
ด้วย
ลงไปกับบ้านน้ำพรเนาะขุนพร
ด้วย คุณหอน
ทั้งพี่กับน้ำพุย
ด้วย
มองนี่มีหมู่บ้านเดียวเนาะ
อันนี้บ้านน้ำยาบอันเนี้ย
มีบ้านเดียวข่อยเฮ้ย
บ้านน้ำยาบเพิ่นนะ
เห็น เดี๋ยวเอา
เจ้าอยู่ใส่ที่จะบ่ฮู้นะ
ข่อยอยู่ฝั่งไทยพุ่นแล้ว
ห้าโลก็เห็นแล้วว่ะ โลสิบพัน
หึแต่ละเงินข่อยคือคือบ่มีเดี๋ยวข่อยเบิ่งเงินก่อน ข่อยเอาจักสิบพันนี่ล่ะลองเบิ่ง เดี๋ยวไปหาเบิ่งเงินก่อน พออคอข่อยก็บ่ฮู้กัน
อืม
ข่อยมีเงินกีบอยู่เด้ครับธรรมดาเด้ข่อย
เอาเจ้าโลนึงก็ใบสิบพันหั่น
อันนี้สิบพันบ่แม่นอันนี้มันไปพันกีบเพิ่น
บ่ไปพันกีบ
ข่อยมีเงินอยู่สิบพัน ย่ำเพิ่นไปเก็บนี่ไปเก็บน้ำปลาบ่หรือปลูกเอง
มัน
มัน
มันมันเกิดขึ้นเอง
มันเกิดเองแต่ว่าต้องเก็บในที่เจ้าของบ่
เลย แมน
ที่พื้นเก็บบ่ได้
บอของให้ของมัน
ของไผของมันมันเกิดเอง คือบักตาลนี่แหละเนาะ
เออ
ลาวมีต้นบักตาลบ่
เอ๊ะตะวันตันนี่นี่มีบ่บ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มี เจ้าคือตัวนั้นแหละแค่บัตรอันนึงแน่
อันนี้อันนี้เจ้า อันนี้เจ้ารับซื้อเขาเจ้ามาอีกมาขายเทียนึงบ่หรือจังไปเก็บเอา
มามาให้มแน่
ไปเก็บเอาบ่ อยู่ทางไหนไกลบ่สวนเจ้า
นี่ตามหูนี่แหละ
โอ้คือเป็นตะไกลแต่พุ่น
ไปซ่องมือไอ้ฮอต
สองมือ มันก็หนักเนาะมันแบกมาบ่
เออไปมาเป๊กมา
ใส่รถที่แตกบ่ได้บ่
เออได้
โอ้นี่แบกมามันหนักแล้วเนาะ
พอลูกค่อยเนี่ยมันนี่ไปคว้าลูกค่อยขุ่น
โอ้เบิ่งเพิ่นเบิ่ง เบิ่งเพิ่นซื้อ นี่เพิ่นก็ซื้อบักคอบักคอ พุ่นอ่ะมีแต่บักคอเลย โอ้เบิ่งแต่สั่งเพิ่น นี่เด้ สิบพันด้วยกันบ่ อืม เดี๋ยวค่อยค่อยทดสอบเบิ่งค่อยไปกินสู้ฟังผุนเบิ่งถ้าเขาเจ้าว่าแซ่บค่อยสิซื้อค่อยสิมาอีกเที่ยวนึงค่อยสิเมาไปเลย เขาเจ้าว่าแซ่บ
อ่า
เจ้ โอ้ เท่าไรเนี่ยมันเผาเนี่ย เจ็ดพัน เจ็ดพันโอ้ อันนี้กับใน
มาเอาตอนนี้มา
เอาตัวนี้ไปเฮ็ดจังไดเฮ็ดบ่เป็น
เอาเอาไป
แช่น้ำบ่เป็นเดี๋ยวศึกษาอีกก่อนเดี๋ยวไปถามคนเบิ่งก่อน
เอาไปฟอกแล้วใส่เกลือตากแดด
ปอกปอกเอาตันเม็ดมันบ่ ปอกเอาตะเม็ดมันนั่นบ่ ในมัน
เอา
หรือเอาทั้งในหน่วยบัดหน่วยนี่ไปไปตากแดดแช่น้ำบ่
เอาปอกเอาเปลือกดำๆนี่ออกแล้วก็เอาตัวเหลืองเอาไปเอาเกลือใส่แล้วก็เอาไปตากแดด
โอ้ เขาเอาออกแบบใดคือเอาออกได้แปะเอามือนี่ปอกออกบ่เอามีด
เอามีดปอกก็ได้เอาแก้วปอกก็ได้
ปอก โอ้ เออนี่แหละเดี๋ยวข่อยลองเบิ่งกัน โอ้ขอบใจหลาย บักคอวัติ ไปบัดนี้ เดินทางต่อคอ บักคอต้นคือบักตาลโลละสิบพัน ถ้าแม่นบ้านเฮาก็โลละเศร้าบาทล่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันแซ่บติดใจติดอกติดใจสิซื้อมาอีกอยู่เพราะว่าเที่ยวนี้สิมาอีกอยู่ พอซิมมันเป็นเข้มๆเป็นมันๆไหมแต่ว่ากินไปโดนเติบค่อยมันเด้ เดี๋ยวสิเอาไปให้ลูกพี่ซิมมันก่อนสิเป็นจังได แซ่บบ่ถ้าแซ่บจังค่อยสิมาซื้ออีก กะรสชาติแปลกๆบ่เคยกิน บ่บ่บ่คือผลไม้ชนิดใดทั้งสิ้นเลย รสชาติแบบนี้ มันแปลกอยู่ผลไม้แบบนี้ กับวิทย์หมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามันสิใหญ่ไปทางไฮ่ทางภูเขาเจ้าน่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านลาวลาวลาบพื้นลาบ หม้องนี้เป็นลาวสูงเขาเจ้ามักอยู่อั่น มักอยู่ทางสูงๆนะเป็นภูเขาอ่ะล่ะ เฮาก็สิ เวลาลงไปทางลาบไปหากินข้าวกินน้ำอยู่ป่ายางพุ่นล่ะครับ ซ้ายมือน่ะ บอกข้อบอกข้อน่ะนะ นี่เป็นต้นทั้งสี่แหละครับ เห็นปะ นี่ต้นคือต้นบักตาลบัก เผาเลยต้นบักตาลคือต้นบักตาลเป๊ะเลย เดี๋ยวจะไปให้ลูกพี่ซิมมันก่อนสิแซ่บบ่ แซ่บคือเขือดบ่ เดี๋ยวลูกพี่สิว่างได
เอาอีกว่ะ
ฮะ บีบลงบังดู
บักก้อมาดิ
บอกข้อบอกข้อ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 ้
บักก้อ โอ นี่นี่ในมัน
เออ
ในมันกินไม่ได้
กินไม่ได้ อันนั้นต้องเอาตอนตักใบเขา
เอานี่ออก โอ้ในออกกินนวลมัน
เออกินนี่นี่นวลมัน
เอาที่บอกมาเลย
อืมลองเบิ่งสิเบิ่ง
ว่าต้องใส่สั้น
ใส่ซอสก็ได้
ใส่นิ้ว ใส่นิ้ว
รสชาติเป็นไง
ใส่นิ้วคือ ต้องล้างนิ้วกันนะ
เฮ้อเข้มน้ำนิ้ว
นัวเนาะ
ตัว
นัวนัวบ่
กิน อื่นลงไปนี่ เกือบสิบวินาทีมันได้ก็หูว่ามัน เนาะ
นัวมันนัวน้ำหลุดอยู่
บ่ลืมเลย
มา
เอา
บางอย่างก็
ปกคอ
มาเขาก็ออกหวานเนาะ
พอมันมัน
มันออกมัน
มันมันเข้มเข้ม เข้มสีมือแม่ค้าปะจัก
เริ่มนิ้วมือขวางกันดูดนิ้วมือ
เออ แล่นลงเขาไปนี่เฮากะติพาพี่น้องแวะบ้านนาอูมเป็นตลาดขายของป่าคือกัน เดี๋ยวมาลุ้นว่าสิมีบักกอขายคือกันบ่ บ่จักพันละสันตัวหมูป่านี่
ฮะ
เก้าพันถึงห่อจักบาทห่อละห้าบาท
สี่สิบ
จักห่อน่ะ
สอง หาห่อ
ห้าห่อ
หาห่อ
ห้าห่อ แปดสิบบาท โอ้
มักมันมักอะไร
หอยอันนี้ยังกันนี่
การ
ฮะ
สะเอาะล่ำเนี่ยนี่
เขาเอิ้นหยัง
การ
เอาไปให้หลัง
เห็ดอ้อ สะเอาะสี
โอ้อ๋อเนี่ยนะนี่ก็ฮอก
เออ อันนี้
อันนี้สินหมูนบ่
เออ
อันนี้ก็กอคือเก่าหั่นล่ะ โอ้นั่นน้ำเพิง โอ้อีหยังนั่น
งูเหลือม
หมูเหลี่ยม
อบแห้งไปเลยเนาะ
อบแห้ง
อบไปเลย
แต่เก่ากับมาแวนี่ตัวมีมีหอดเห็นเนาะ
มีหรือมีเดี๋ยวนี้ก็มี
เป็นตัวบ่คือเป็นติ้น โอ้ ผู้มีผู้เฮ็ดกินเดี๋ยวหมูมาหมูเฮ็ดกินก่อนนี่ไงสมหมูกันบ่นี่
นี่แหละส้มน้ำ
สมหมู
ตะกี้ตะกี้เคยมาที่
เนี่ย มาตะกี้มันเพิ่นเป็นห้านบ่ได้พระราชปูนจังซี่เฮามา
พูนอยู่ลุ่มพูน
นี่ลุ่มบ่ นี่ก็บ่เคาะข่อยบ่ฮู้จักเด้ข่อย
ต้นต้นมันน่ะแดงๆบ่
อันหนึ่งอัน ส้ม
อ่าแดงๆต้นมันน่ะนะ
ใส่ต้นมัน บ่แม่นต้นคือต้นบักตาลนั่นน่ะ
ว่าอะไรยังมึงเดียว
บ่มีดอกมันมัน มันอยู่แต่ทั้งผู้มันบ่
อยู่ในบ้านนี่
ฮะ
นี่
โอ้นั่นน่ะต้นมันน่ะคือต้นบักตาลล่ะ
โอ้แม่นว่ะ
เออ อันนี้มันบ่ทันสุกบ่กินบ่ทันได้เห็นบ่
จอมเถื่อ
เฮาเอาไปจังไดบัดนี้
จอมน้ำอุ่น
ไปโอ้ไป
หรือว่า หรือว่าจะเอาใส่ทุ่งแบบนี้นี่แล้วก็เอาน้ำใส่ตากแดดก็ได้
โอ้ใส่ตากแดดน้ำเกลือบ่
เออน้ำเกลือ
จักมื้อจังค่อยกินได้บัดนี้
ตากแดดหมดมือบางเทื่อก็บ่หมดมือช่วยหนึ่งก็ได้กินแล้ว
อันนี้บ่บ่สุกนี่โลจักเท่าไหร่โลจักพัน
โลสิบห้าพัน
สิบห้าพันอันสุกสิแพงกว่าบ่
ตับกัน
สำคัญบ่ โอ้เฮาเอาไปบ้านเฮาอันบ่สุกเนาะไปเฮ็ด
บ่สุกไป
ใส่ไว้เครื่องมือเอาเกลือใส่
เอามือกินเบิ่งดูดมือเบิ่งมันเข้มหวานเข้มมือ
เออไปขอบใจครับ เดี๋ยวสิมาใหม่อยู่ปุ่นมันจอดบ่มีหม่องจอดรถ บ่มีหม่องจอดอยู่บ้านนาอุ่ม กำลังสิไป ปาก ปากไร่แล้วก็ แก่นท้าว ตลาดบ้านนาอุ่ม เมื่อก่อนแลนชัยบุรี ของป่าศิลาอยู่นี่แต่ว่าทุกมื้อทางการเพิ่นห้าม ขายของป่าแต่ว่าก็สิมีแหน่พวกเหียนพวกนี้ล่ะ มีกระหอกกระแตแบงซั่นล่ะหนู หมูกะสิ หมูเลี้ยงนี่ล่ะหมูก็ได้คือว่า หมูหมูป่าแต่ว่าเขาเจ้าก็สิเลี้ยงคือบ้านเฮาเลย เพราะว่ามันแล้งมันบ่ค่อยมีของป่าครับส่วน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับหมากหมากอิหยังก่อนลูกพี่มื้อนั้น หมากคอนบ่อยู่บ้านน้ำหยาดมันบ่
หมักหมอ
หมากมอบ่เท่ากันหมากมอบ่เท่ากันหมากคอนบ่
เริ่มแบบว่าเริ่มแบบหมอ
หมากมอบ่ อยู่บ้านเฮามีบ่
ผู้ว่านมีอยู่
ฮะ
ปลา ลมยิบมีอยู่
บ่ใครมีได้บ้านเฮาบ่เห็น
นี่อยู่ทั้งคู่
เจ้
ปลาดุมยิบมี
เออหมักหมอว่าที่เขาคอยไปถามเขาว่าหมักหมักข้อได้ล่ะ
เออเออเงี้ย ว่ามันก็ไม่ได้ตัวหมก
ฮะ บักข้อเขาเอิ้นบักข้อ ฮะข่อยกินมันมันขอลองเบิ่งแล้ว
หมักคอตัวนั่นน่ะ
บักข้อ
หมักคอ
เออ
มันยังเยี่ยม
ตกลงผลไม้พื้นเมืองชนิดนี้ชื่อว่าอิหยังแท้ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ
หมากรักหมูแต่ไม่รู้จักหมู
บ่รู้จัก